การอ่านเป็นทักษะสำคัญในการรับสาร เป็นเครื่องมือที่มนุษย์ใช้ในการแสวงหาตลอดจนเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ เพื่อใช้ในการพัฒนาตนเอง ให้มีความคิดกว้างไกล เหมือนกับการเพิ่มอาหารให้กับสมองของเรา ในปัจจุบันนี้ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงข่าวสารข้อมูลได้ง่าย การอ่านจึงไม่ได้มีเฉพาะในรูปแบบสื่อสิ่งพิมพ์เท่านั้น หากแต่ยังมีการอ่านในรูปแบบของสื่อดิจิทัล เช่น การโพสต์ข้อความหลายๆโพสต์บนกระดานสนทนา การเขียนบล็อกส่วนตัว การโต้ตอบทางอีเมล การสนทนาทางเครือข่ายสังคมออนไลน์ ที่ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ นอกจากเราจะอ่านเพื่อรับข่าวสารข้อมูลในแต่ละวันแล้ว เรายังใช้การอ่านร่วมกับการฟัง การพูด และการเขียนเพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น เพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันอีกด้วย สิ่งที่ตามมาก็คือ เมื่อเราอ่านแล้ว ต้องคิดต่อด้วยว่า เราเข้าใจเรื่องราวที่เราอ่านมากน้อยเพียงใด อะไรคือใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่าน หากอ่านแล้วตอบคำถามเหล่านี้ไม่ได้ แสดงว่าเราอาจจะอ่านได้นะ แต่เรายังอ่านไม่เป็น แล้วอ่านได้กับอ่านเป็น ต่างกันยังไง
โอ้โห ดอกกุหลาบทั้งหมดนี้ คุณแม่ปลูกเองหมดเลยเหรอครับ
ใช่แล้วจ้าแม่ปลูกเองกับมือเลยนะ ต้นกุหลาบออกดอกสวยจนมีคนมาขอซื้อเลยนะ
โอ้สุดยอดไปเลยครับคุณแม่ แต่ถ้าผมอยากปลูกกุหลาบสวยๆแบบนี้บ้าง จะทำได้หรือเปล่านะ
ถ้าลูกอยากลองปลูกดูจริงๆ ลองศึกษาจากสมุดบันทึกของคุณยายที่ทิ้งไว้ให้แม่ดูดีไหม คุณยายก็เป็นสุดยอดนักปลูกเหมือนกันนะ เมื่อก่อนสวนบ้านเรามีแต่ดอกไม้สวยๆ ก็เป็นฝีมือของคุณยายนั่นแหละจ้า
โห สุดยอดเลยครับ ถ้างั้นผมขอยืมสมุดบันทึกคุณยายไปอ่านก่อนนะครับ
ได้เลยจ้า
ในสมุดบันทึกของคุณยายเขียนว่า ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก หลายคนนึกถึงดอกกุหลาบ ซึ่งดอกกุหลาบนอกจากจะสวยงามและมีกลิ่นหอมแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นดอกไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดอีกด้วย
แต่กุหลาบ
เป็นดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่าปลูกยาก ต้องเป็นคนมือเย็น ถึงจะปลูกจนออกดอกงอกงามได้
สำหรับวิธีการปลูกกุหลาบนั้น เตรียมกระถางให้พร้อม จากนั้นผสมดินและขุยมะพร้าวในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นตามด้วยปุ๋ยคอกแล้วผสมให้เข้ากัน แล้วนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราได้เตรียมไว้ใส่ลงในกระถาง จากนั้นนำกุหลาบมาวางไว้ตรงกลาง แล้วจึงกลบดินให้เรียบร้อย หลังจากนั้นวางขุยมะพร้าวหรือฟางทับไว้บริเวณด้านบนอีกครั้ง แล้วรดน้ำต้นกุหลาบให้ชุ่ม หากดินที่ใส่ไปนั้นยุบตัวลงมาก ให้เพิ่มดินเข้าไปใหม่ อ่านแล้วขั้นตอนก็ดูไม่ยาก ลองทำดูเลยดีกว่า อุปกรณ์ครบหมดแล้ว เอ มีกระถาง ต้นกุหลาบ ดิน ขุยมะพร้าว บัวรดน้ำ เรียบร้อย แต่เอ๊ะ เขาบอกว่าต้องเป็นคนมือเย็นปลูกถึงจะดี นั้นต้องไปทำให้มือเย็นก่อนลงมือปลูกดีกว่า อ้อ ใช้น้ำแข็งในตู้เย็นละกัน จะได้เย็นเร็วๆ เยอะไปไหมเนี่ย แต่ต้องจุ่มมือลงไป ใช้เยอะๆน่าจะดีนะ ลองจุ่มมือลงไปเลยละกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้ยเย็นเจี๊ยบ เย็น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  โอ้ มือชาไปหมดแล้วเนี่ย เย็นพอหรือยังนะ แช่ไว้อีกนิดดีกว่า เดี๋ยวกุหลาบไม่โต อดทนไว้เพื่อกุหลาบ
อ้าว น้ำแข็งในตู้หายไปไหนหมด เพิ่งทำแช่ไว้ไม่นานเองนะ อะ ลูกทำอะไรเนี่ย
แม่ครับ มือผมชาจนขยับไม่ได้แล้วครับคุณแม่ ทำไงดี
และเอามือไปแช่ในน้ำแข็งทำไมล่ะลูก
ก็เขาบอกว่าจะจะปลูกกุหลาบได้เนี่ย ต้องเป็นคนมือเย็น แต่มือผมอุ่นๆ เลยก็ต้องทำให้มือเย็นก่อนสิครับ
โถลูก ที่เขาบอกว่ามือเย็นน่ะ เป็นคำเปรียบเปรย ไว้เรียกคนที่มักปลูกต้นไม้ได้งอกงามดีว่าคนมือเย็น ตรงข้ามกับคนที่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น เรียกว่าคนมือร้อน แต่เป็นแค่คำกล่าวโบราณที่เขาว่ากันมานะลูก ไม่ได้เกี่ยวกับขั้นตอนการปลูกเลยนะจ๊ะ
โธ่ผมอุตส่าห์อดทนอยู่ตั้งนาน โอ้ยมือแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วที่สำคัญยังเอาน้ำแข็งที่แม่เตรียมไว้ทำน้ำแข็งใสให้ลูก เอามาใช้จนหมดแบบนี้ ก็อดกินน้ำแข็งใสอร่อยๆแล้วสิเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมช่วยแม่ทำใหม่แป๊บเดียวก็เย็นเจี๊ยบพร้อมกินแน่นอนครับ
แหม ที่อย่างนี้ละรีบเลยนะ มือแข็งขนาดนี้จะกินน้ำแข็งใสลงอีกเหรอ
อืม ถึงมือจะเย็น แต่ท้องก็ยังไม่เย็นนะครับ รีบทำกันเถอะครับแม่ ผมอยากกินจะแย่แล้ว
นี่คือตัวอย่างของการอ่านได้ เพราะคุณลูกอ่านข้อความได้ดีทีเดียว รู้จักพยัญชนะ สระต่างๆ สามารถอ่านออกเสียงออกมาเป็นคำได้อย่างถูกต้องชัดเจน แต่ก็ยังเกิดข้อผิดพลาด เพราะไม่สามารถตีความหมายของคำว่ามือเย็นได้อย่างถูกต้อง นั่นก็คือยังอ่านไม่เป็น เลยทำให้การปลูกกุหลาบครั้งนี้ไม่ประสบผลสำเร็จ ลองคิดดูว่าถ้าเราไม่สามารถเข้าใจความหมาย หรือไม่สามารถเข้าใจสาระสำคัญในสิ่งที่อ่านได้ ก็อาจส่งผลต่อชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำงาน หรือการใช้ชีวิต การจับใจความสำคัญจึงเป็นทักษะพื้นฐานที่ทุกคนจำเป็นต้องมี เมื่อเรามีทักษะในการจับใจความสำคัญแล้ว เราจะสามารถนำใจความสำคัญจากเรื่องที่ได้อ่านหรือฟังมาวิเคราะห์ ตีความ ประเมินค่า และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วจะทำอย่างไรจึงจะสามารถอ่านจับใจความสำคัญได้อย่างถูกต้อง การอ่านจับใจความสำคัญก็มีเทคนิคอยู่นะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการอ่านก่อน
สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เทคนิคบันได หก ขั้น สู่ความสำเร็จในการอ่านจับใจความสำคัญ เราจำเป็นต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการอ่านกันก่อนนะครับ การอ่านคือการถอดรหัสจากตัวหนังสือและรูปมาเป็นความหมาย การอ่านข้อความที่มีขนาดยาว ยิ่งผู้อ่านรู้ความหมายของคำ ก็จะทำให้เข้าใจเรื่องได้มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม แม้จะมีบางคำที่ผู้อ่านอาจไม่รู้ความหมายมาก่อน แต่เราก็สามารถพิจารณาความหมายของคำแวดล้อมในบริบท คือคำ ข้อความ หรือสถานการณ์แวดล้อมประกอบ เพื่อช่วยให้เราเข้าใจความหมายของข้อความได้ครับ คำที่อยู่ในเรื่องนั้น มีทั้งคำที่มีความหมายโดยตรง คือคำที่มีความหมายตรงตามเนื้อความ เป็นคำที่มีความหมายประจำคำตามพจนานุกรม ซึ่งเป็นความหมายที่คนส่วนใหญ่เข้าใจตรงกัน กับคำที่มีความหมายโดยนัย คือคำที่มีความหมายซ่อนเร้นอยู่ในความหมายโดยตรง เป็นความหมายของคำที่ทำให้นึกถึงสิ่งอื่นๆ ต้องอาศัยประสบการณ์ของผู้ใช้ภาษา หรือบริบทของคำจึงจะเข้าใจ การหาความหมายของคำที่เราสนใจนั้น เราจำเป็นต้องสังเกตจากบริบท เทคนิคง่ายๆ ที่เราจะแนะนำให้ฟังกันก็คือ การสังเกตหน้าบ้านและหลังบ้านของคำที่เรากำลังจะหาความหมาย ลองสังเกตจากตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ประโยคแรก เด็กๆเก็บหินบนชายหาด ประโยคที่สอง ข้อสอบวิชาภาษาไทยหินจริงๆ ประโยคแรกนะครับ เรากำลังสนใจหาความหมายของคำว่าหิน เราสนใจหน้าบ้าน เราจะพบกับคำว่าเก็บ แสดงให้เห็นว่าหินในที่นี้เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ เราสนใจหลังบ้าน เราสนใจข้อความที่บอกว่าบนชายหาด นั่นแสดงว่าถ้าเราเคยมีประสบการณ์ไปเดินเที่ยวบนชายหาด เราก็จะพบกับหินเช่นกัน แสดงให้เราเห็นแล้วครับว่าความหมายของหินในประโยคแรกนี้เป็นความหมายโดยตรงที่ทุกคนเข้าใจตรงกันก็คือหินเป็นวัตถุแข็งๆส่วนประโยคที่สองข้อสอบวิชาภาษาไทยหินจริงๆถ้าเราพิจารณาจากบริบทหน้าบ้านเราก็จะพบกับข้อความที่ว่าข้อสอบวิชาภาษาไทยนั่นแปลว่าเราลองจินตนาการกันนะครับเวลาที่เราสอบวิชาภาษาไทยคุณครูหรือเจ้าหน้าที่คุมสอบเนี่ยก็คงจะไม่ได้ยกก้อนหินหนึ่งก้อนที่มีข้อสอบวิชาภาษาไทยมาให้เราทำกันใช่ไหมครับนั่นแสดงว่าคำว่าหินในที่นี้ไม่ได้สื่อความหมายโดยตรงแต่สื่อความหมายโดยนัยซึ่งในที่นี้ก็เป็นลักษณะของการเปรียบเทียบให้รู้ว่าข้อสอบวิชาภาษาไทยยากจริงๆนั่นเองครับ นอกจากความหมายของคำแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเช่นกันก็คือเราควรจะรู้จักธรรมชาติของการเขียนด้วยในแต่ละย่อหน้าที่เราอ่านนั้นจะมีส่วนที่เป็นใจความสำคัญและส่วนที่เป็นส่วนขยายใจความสำคัญอยู่ ใจความสำคัญที่ว่านี้ก็คือความคิดหลักหรือภาษาอังกฤษที่ใช้ว่า main idea คือข้อความที่เป็นแก่นของเนื้อหาของเรื่องทั้งหมดส่วนขยายใจความสำคัญอาจแบ่งได้เป็น หนึ่ง ใจความรองหรือข้อความที่เป็นส่วนขยายหรือสนับสนุนใจความสำคัญเพื่อให้เกิดความกระจ่างสมเหตุสมผลมากขึ้น สอง รายละเอียดอาจเป็นการยกตัวอย่างการเปรียบเทียบสถิติตัวเลขการอ้างอิงคำกล่าวของบุคคลหรือสิ่งที่เสริมเข้ามาเพื่อเป็นข้อมูลสนับสนุนถ้าเราแยกได้ว่าส่วนใดเป็นใจความสำคัญส่วนใดเป็นใจความรองและรายละเอียดก็จะทำให้เรารู้ว่าใจความสำคัญในย่อหน้านั้นเป็นเรื่องอะไร ลองดูตัวอย่างกันนะครับ พิธีกรรมส่วนชุมชนหรือสังคมหมายถึงพิธีกรรมที่ชุมชนหรือสังคมร่วมกันจัดขึ้นหรือจัดขึ้นเพื่อชุมชนหรือส่วนรวมระดับต่างๆถ้าเป็นระดับหมู่บ้านหรือระดับท้องถิ่นหรือภายในชุมชนหรือในวัดก็มักเป็นพิธีกรรมที่ชาวบ้านร่วมกันจัดขึ้นหรือเรียกว่าพิธีราษฎร์มีอยู่ทั่วไป เช่นพิธีขอฝนพิธีเซิงบ้องไฟพิธีเลี้ยงผีปู่ย่าพิธีเลี้ยงผีขุนน้ำพิธีกองข้าวพิธีลาสังเป็นต้น ถ้าจัดขึ้นในระดับประเทศหรือเป็นหน้าที่ราชการที่ต้องจัดขึ้นเรียกว่าพิธีหลวงหรือพระราชพิธีเช่นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญพระราชพิธีพิรุณศาสตร์พระราชพิธีไล่เรือเป็นต้น จากตัวอย่างใจความสำคัญของย่อหน้านี้คือประโยคหมายเลขหนึ่ง พิธีกรรมส่วนชุมชนหรือสังคมหมายถึงพิธีกรรมที่ชุมชนหรือสังคมร่วมกันจัดขึ้นหรือจัดขึ้นเพื่อชุมชนหรือส่วนรวมระดับต่างๆเนื่องจากครอบคลุมสาระทั้งหมดของย่อหน้าที่ผู้เขียนกล่าวถึงความหมายของพิธีกรรมส่วนชุมชนหรือสังคมจึงเป็นแก่นของเรื่องทั้งหมด ประโยคหมายเลขสองและสี่คือใจความรองซึ่งเป็นข้อความที่ขยายแสดงรายละเอียดของพิธีกรรมส่วนชุมชนหรือสังคมว่ามีสองระดับ คือพิธีราชและพิธีหลวงหรือพระราชพิธี เสริมความให้ประโยคหมายเลขหนึ่งชัดเจนและสมบูรณ์ขึ้น ส่วนประโยคหมายเลขสามคือรายละเอียดที่เป็นการยกตัวอย่างพิธีราช ขยายใจความรองประโยคหมายเลขสองสังเกตจากการใช้คำว่าเช่น และประโยคหมายเลขห้าคือรายละเอียดที่เป็นการยกตัวอย่างพิธีหลวงหรือพระราชพิธี ขยายใจความรองประโยคหมายเลขสี่สังเกตจากการใช้คำว่าเช่น นี่คือตัวอย่างเทคนิคเบื้องต้นเท่านั้น ยังมีอีกหลายเทคนิคที่จะช่วยให้เราอ่านจับใจความสำคัญได้ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดๆไปนะครับ
ถ้าเราต้องการจะอ่านจับใจความสำคัญให้เป็นต้องทำอย่างไร เรามีวิธีการอ่านจับใจความสำคัญที่สรุปออกมาเป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ นั่นคือเทคนิคบันไดหกขั้นสู่ความสำเร็จในการอ่านจับใจความสำคัญ การจับใจความคือหัวใจของการอ่าน ทุกคนจึงควรเรียนรู้และหมั่นฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ เพื่อประโยชน์ในการศึกษาและการทำงานในอนาคตต่อไป
อืม การสอบครั้งหน้าจะพลาดไม่ได้แล้วนะ วันเนี้ยจะเป็นวันชี้ชะตาว่าฝันของฉันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ฉันจะต้องอ่าน อ่าน แล้วก็อ่านเข้าไปจนกว่าจะรู้เรื่อง อืม อืม แต่ไม่รู้ทำไม ภาพตรงหน้าเนี่ย มันช่างเลือนลางได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้ย